เป็นเกมที่ทุกคนรอคอย กติกาเดิมก็คือ คนถือจับที่หลังนะคะ คนถ่าย เล่นก่อนค่ะ เอาไปค่ะ
อ้าว
เอายัง
นี่ค่ะ
เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี
จริงหรือจริงสิอะแหน่น่ะแหน่สิ
แหน่สิ
ค่ะ ไม่กล้าเคี้ยวบอกตรงยังเข็ดอยู่
ไม่ใช่ขี้หูหรอก
เฮ้ย fruit อ่ะ
แต่ว่าอ้วกยังเหลือ2 เม็ดขอดูกล่องหน่อย
fruit มีความ fruit
เห็นเป็น สีชมพูอ่ะใช่ candy เหรอ
สีชมพูน่ารักมากค่ะ
เออเฮ้ยแกน่ากลัวว่ะ ไม่เล่นเราได้ไหมอ่ะ
ไม่ no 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 Are you ready to order?
ได้แน่นอนเนี่ย ไม่เป็นไร มีเบียร์ มีเบียร์ เราจะกลบกลิ่นนะคะ ไม่เอานะขี้หูอะ ไม่เอาดิ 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 เออ อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยแหละ
ลุ้นด้วย
โดนด้วยทาดา เป็นไงเนย
อ๋อ
ดีปะ
อ๋อ
ดีปะ เอาแล้วนะ
อือฮึ
เฮ้ยทำไมเงียบอ่ะ เฮ้ย มันเหมือนกินกล่องกระดาษอะ
กินกล่องกระดาษเลยวะ
แกไม่กล้ากัดอะ
อ้าวนึกว่าจับแล้ว
แกคือความรู้สึกตอนเนี้ย ฉันเหมือนแบบกินกล่อง ไม่ใช่ดิ กินหนังสือพิมพ์อะ
กินหนังสือพิมพ์
อะไรวะ เหมือนยาว่ะ candy เหรอ เอ้ยไม่ใช่
มีจุดปะ
เชอร์รี่เหรอ
น่าจะเชอร์รี่ตอนแรกคิดว่าเชอร์รี่
ตึงหนึ่งตึงหนึ่งยกหนึ่ง
ทั่ว มาวู้ฮู
มาว่ะ มาว่ะ
้ วู้ฮู
มาว่ะ
้
แต่กินไอ้แต่กินย่ามเลยกินเม็ดอะ
เม็ดเดียวนะเมื่อกี้เหมือนเห็น
ได้กินหญ้ายังดีกว่ากินอ้วกว่ะ
จริง จริง
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไง เหมือนเลยเหรอ
เหมือนจริง
แก
คือจะอ้วนจริงอ่ะ ไม่เอานะเสียดายเบียร์
แล้วเป็นเม็ดแรกที่แบบ
เม็ดแรกของกล่องแรกในชีวิต
ที่ยังไม่มีอะไรรองท้องเลยใช่ไหม
อย่า
น่ากลัวว่ะ
ไม่เอาอย่าได้หญ้าเลยขอกินหญ้าบ้างดิยังไม่เคยกินหญ้าเลย
ในหน้าบ้านอะ
<laughs> ทำไมไม่เข้าทำไมไม่เข้ามุก
อยากกินหญ้าอยากกินหญ้าแก่หรือหญ้าอ่อน
นั่นแหละรออยู่ อ่อนเท่านั้น
เนี่ยจะเอาเม็ดเนี่ยไม่ทำไมไม่ขึ้นมา
เราก็ตื่นเต้วไปด้วย
นี่นะคะ
เดี๋ยวอยู่เฉยๆให้เราดู
อะไรนะ
ขอกล้องขอกล้อง
สีเข้มสีอ่อน
อ่าน
อ่อนเหรอ แต่อ้วกก็สีอ่อนใช่ปะ
อ้วกสีอะไร ไหนอ้วกวะอ้วกไม่อ้วกไม่อ้วกไม่ มันก็อ่อน
ทำไมเงียบจังเลยอะ เหมือนแก๊สอะ
ไม่รู้สีอะไรอะไฟมันสีส้มมองไม่ชัด
ไฟสีส้มเหรอ
อืม
สีอ่อนด้วย สีไข่ปะวะ เฮ้ยอะไรอะ
เขียวยัง เขียวยัง อย่ามองดิบานาน่าปะ
ไม่ใช่อ่ะ
เข้าไป
ไม่เอาอะ
เข้าไป อึบไปเลยจะได้รู้อยากรู้เหมือนกัน
แหละ แกเหมือนไข่เน่าเลยอ่ะ
เหรอเราคิดว่าอ้วก
นี่กินอ้วกเข้าไปแล้วเนี่ย
เหมือน vomit อะ
เหมือนกลิ่นแก๊สอะ
แก๊สอีกแล้ว
ความรู้สึกแรกมันเป็นกลิ่นแก๊สเว้ยแต่ฉันว่ามันเป็นอ้วกแน่เลยอะ
กินให้หมด
ฉันไม่กิน
เรายังกินหมดเลยนะ
ไม่อยาก
ตากเร็ว
ไม่เอาอะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงาน
ตากเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ หายแป๊บเดียวนะ
ไม่เอาอะ
พอกินไปปุ๊บก็ ลงแล้วเร็ว
นี่ฉันต้องกินเหรอ
yes sir
อ้วกในขี้หัวเขาดูกล่องเนี่ย เอียแหวกอะ
เหรอ
อืม
บ้าขอดูหน่อย
คันหูมากเลยตอนนี้
ไม่รู้เป็นอะไร
เอาซ้ำดิ
ไม่สีมันมีความเหลืองกว่านั้น
อะกินก็ได้ ถ้าฉันกินอะถ้าเธอเจอไข่เน่าอะเธอต้องกินนะโอเคไหม
กลืนเลยแหละ ตากตากไปได้กินยาลูก ขอบใจ
ต่อไปค่ะตาเธอนะคะ
อ่ะโอเคนอนได้
มันอย่ามาค่ะ
เหลืออะไรมั่งอ่ะ ลองดู
ฮิโรชิโอ อ้วกก็อ้วกเหอะ อืม
เอาแล้วนะ
อืม ดีอ่ะ
เนี่ย
ทำไมวันนี้ดีจังเลยอ่ะ ทำไมวันนี้ฉันแบบ
อืมมาละ
ไม่ดีอ่ะ
มาละ
มาว่ะ
มาละ
เหมือนที่กินวันนั้นมะ
สีเทาปะพริกไทยปะ
ทำไมไม่มองเมื่อกี้เหมือนเป็นสีม่วงๆเลยอะ
<laughs>
ซอสเซจปะ
อืม
ดินซอสเซจหรือดิน
ซอสเซจอ่ะลองชิมปะ
ไม่เอาอ่ะ
ซอสเซจ
ทำไมไม่เจอไข่เน่ามั่งอ่ะ
เห็นปะไส้กรอกกับแก้มอะ
Earthworm นี่คืออะไร
หนอน
แกเป็นไงอ่ะ เหลือกี่เม็ดอะ ทีนี้เหลือแต่เม็ดเหี้ยๆแล้วนะ
นอน
เราก็เดี๋ยวไปกินอีกทีวันไหน
แหมตอนเที่ยวจะให้เที่ยวสนุกสนุกก็ไม่ได้
ปีนเขา
เออ
โอเคนะ ปิดเกม
คาย
ราตรีสวัสดิ์ก่อนค่ะเน็ตไอดอล
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ Good night.